ครับวันนี้นะครับมาส่งงานอีกคันหนึ่งนะครับ เป็นเชฟ Captiva นะครับผมติดตั้งระบบฝาท้ายไฟฟ้านะครับ กดเปิดจากสวิตช์เดิมครับ อ่าสวิตช์เดิมนะครับ สามารถที่จะขึ้นไฟฟ้าได้เลยนะครับ เป็นอุปกรณ์ตรงรุ่นนะครับกรดูดบนนะครับผม กดปิดสวิตช์นะครับ แล้วก็ test กันหนีบ อ่ามีระบบ safety กันหนีบนะครับ กดปิดครับ อ่าเปิดปิดนิ่มนวลเลยนะครับ สังเกตนะครับ จะเป็นกรดูดนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูฟังก์ชันเตะเปิดครับผม สั่งได้ทั้งเปิดทั้งปิดนะครับ เตะปิดครับ โอเค แล้วก็รีโมทเดิมโรงงานเขานะครับ จะเปิดสั่งเปิดได้เลยนะครับ ทั้งเปิดและปิดเหมือนกันนะครับ ปิดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูสั่งเปิดจากหน้ารถนะครับ อ่าหน้ารถกดแช่ไว้นะครับ ประมาณสามวินะครับ กดปิดครับ อ่าเรียบร้อยนะครับผม สนใจติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สาม สาม เก้า เก้า ห้า ครับ ขอบคุณครับ